ผักบุ้งไอ้ มันเป็นดอกได้จังได๋ ปลูกใหม่มันเกิดได้เนาะ
ผักบุ้ง โอ้ย ผักบุ้งต้องเอาผักบุ้งจีนมาปลูก
จีนแล้วนี่
จีนบ่เป็นดอกดอกครับ
เอ้ย จีนแล้วนี่
เฮ้ย
จีนไทหนาน ไทจง ไทหนาน
จีนบ่เป็นจังซี่ จีนบ่มีดอกบ่มีหมากดอกครับ ก็โลดขึ้นมาตายโลด
เอ้า
เก็บบ่ทันก็ตาย ผักบุ้งจีน มันมาสิมาออกหมากออกดอกเนาะ
แม่นบ่
โอ้ย ถามผู้เรียนเกษตรมานี่ครับ
กินก็กินนะ
กินอยู่ กินย้อนมันอยากขายเนาะ <laughs> ไผก็เว้าได้ตั๊ว โอ้ย ดีครับ งามครับ ลูกผสม ก็เป็นจังซี่นะ
หญ้างำมันนะวะ บ่ได้มาหด บ่ได้มาโดนเติบ
กันผักบุ้งป้อง ผักบุ้งน้ำ
เลยงามครับ
ผักบุ้งป้อง ผักบุ้งน้ำ
โอ้ นั่น
นั่นซุมนั่น
ของไทยแท้
ไทยแท้ ไทยดั้งเดิมครับ
ไทยลาวเขานั่น
แม่น
อันแดงๆ กันนะ แซ่บอยู่เด้
อันแดงๆ หั่น